อย่าบอกนะ ว่าเธอกำลังคบกับพี่ต่ออยู่
เธอก็คบกับพี่ต่อเหมือนกันเหรอ
หัวเราะทำไมพี่น้องครับเขาจะตบกันอยู่แล้วเนี่ย
นี่ตกลง มึงเอาน้องไข่มุกมาเพื่อ
ให้ไอ้ต่อลืมเรื่องที่เกิดขึ้นกับมันไง แล้วเอาสมองเนี่ยมาคิดเรื่องสับรางแทน
แล้วมึงเห็นน้องต่อสับรางไหม กูเห็นแต่ชวนปาร์ตี้กันทั้งคู่เลยพี่น้องครับ
เฮ้ยต่อ มึงไปชวนน้องสองคนเขาปาร์ตี้แบบนี้มึงไม่กลัวเขาตบกันเหรอวะเฮ้ย มึงเป็นเสือต้องหาวิธีสับรางดิ งั้นมึงเสียทั้งคู่เลยนะอะ
ก็กูบอกทั้งสองคนแล้วทั้งการกับไข่มุกแล้วว่ากูยังไม่พร้อมจะมีใครแล้วกูจะสับรางทำไมจริงไหม
ใจมึงได้จริงๆ
ตกลงว่าเธอคบกับพี่ต่อ หรือเป็นแค่สาวที่พี่ต่อเขาจ้างมา entertain วะ
ถ้าเป็นสาว entertain ฉันว่าเธอเหมือนมากกว่านะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ เป็นสาว entertain แล้วมันเป็นยังไงวะไม่ได้ขอเงินใครกินซะหน่อย ฮะ
พูดแบบนี้มันดูถูกกันนี่หว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตามมา quick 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 เร็วเร็วเร็ว ซวยแล้ววะตอนแรกกูกะให้ตีกันคู่เดียวดันมีไฟเพิ่มซะงั้นเนี่ย
กูขอสักทีคราวหลังเวลามึงจะคิดแผนอะไรช่วยปรึกษากูสองคนบ้างอย่าคิดเองเออเอง
กูไม่ได้คิดเองเออเองกูปรึกษาไอ้ศักรินตลอดมันยังเห็นด้วยเลย ใช่ไหมลิน ใช่แล้วโว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ควักกระเบียดทิ้งเนี่ยศักริน
มึงเลิกเล่นสักทีได้ไหมพี่น้องครับแล้วเข้าไปเคลียร์เขาจะตบกันอยู่แล้ว
ใจเย็นๆนะจ๊ะสาวๆฟังพี่นะจ๊ะคืออย่าทะเลาะกันเลยนะพี่ว่าทะเลาะกันไปก็มีแต่เจ็บตัวเปล่าๆอ่ะเอางี้พวกเราทุกคนมาปาร์ตี้ดีกว่าสนุกกว่ากันเยอะเลย นะ
มาปาร์ตี้กันต่อดีกว่าค่ะพี่ต่อ
มาเลยค่ะ มาเลย
ดื่มค่ะ หมดแก้ว
หมดแก้ว
สรุปแล้ว เด็กกูหรือเด็กมันเนี่ยมันไม่เห็นสนใจอะไรเลยวะ
ถ้าฉันคบกับพี่ต่อแล้วเธอจะทำไม
ก็ไม่ทำไม สภาพอย่างเธออะเป็นได้แค่ทางผ่านพี่ต่อเขาเท่านั้นแหละ
จะบอกว่าตัวเองเป็นทางสายหลัก พี่ต่อเขาบอกแล้วหรือยังว่าเขาจะคบกับเธอ
หยุดตรงนี้เลยนะจ๊ะเพราะตอนนี้ถึงสี่แยกไฟแดงแล้วจ้ะ
ก็มันมาพูดกวนหนูก่อน
เธอก็กวนฉันกลับเหมือนกันนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวมานะคะนี่พอกันก่อนได้ไหม ฮะ การไข่มุก เอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดเราสองคนอยากจะอยู่ที่ห้องพี่แล้วมาปาร์ตี้สนุกด้วยกันเนี่ยพี่โอเค แต่ถ้าเกิดเราอยู่แล้วเราจะมาทะเลาะกันแบบนี้เนี่ยพี่ไม่โอเคพี่อาจจะต้องขอเชิญให้เรากลับไปก่อน นะ พี่ก็บอกทั้งสองคนแล้วไม่ใช่เหรอว่าตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร พี่อยากหาความสุขให้กับชีวิตพี่อยากสนุก เราทั้งสองคนก็โอเคนี่
การก็โอเคเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ต่อ
โอเค
ไข่มุกก็โอเคค่ะ แล้วไข่มุกก็ไม่ได้ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพี่ต่อซะหน่อย
โอเค เพราะฉะนั้นการโอเคไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ปาร์ตี้ เอาเร็ว มา
พี่ยม ควิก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  มึงดูนู่นมึงดูนู่น ปากบอกโอเคมึงดูสายตานู่นมันจะตบกันอยู่แล้วเพราะมึงเลย
ไม่ใช่เพราะกูเพราะไอ้ศักรินเมื่อกี้กูต่อยสั่งสอนไปแล้ว
นี่พี่น้องครับ ไอ้ที่มึงทำเนี่ยมึงเห็นไหมมึงมาทำให้น้องต่อมีความสุขหรือมาทำให้เครียดเพิ่มกันแน่วะพี่น้องครับ
มึงพูดผิดแล้วแหละมันเครียดตรงไหนมันมีความสุขจะตายเนี่ยมันสนใจอะไรที่ไหนล่ะ ไอ้คนที่เครียดอะมึงสองตัวมากกว่า
นี่แหละที่ใจใฝ่หา นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณน่ะเดินผ่านมา ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย ใจผมมันก็แทบละลาย